สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกันนะครับ ในมงคล 38 ประการ มงคล 38 ข้อที่ 31 นะครับ ว่าด้วยตโปจะ ตโปจะคือการบำเพ็ญตบะ การบำเพ็ญตบะ คำว่าการบำเพ็ญตบะเราก็เห็นแต่พวกฤาษีชีไพรเนาะ บำเพ็ญพรตบำเพ็ญเพียร ภาวนาอยู่ในป่าในเขา ไม่วุ่นไม่วายกับมนุษย์ว่างั้นนะ <laughs> ทีนี้คำว่าบำเพ็ญเพียรนะมันก็มีหลากหลายนะครับ คนเราเนี่ยมันไม่จำเป็นจะต้องเข้าป่าเข้าดง ที่จะทำให้จิตใจสงบได้ แต่ด้วยอดีตกาลพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านเข้าป่าเข้าดงเข้าเขานั่นนะคืออยากให้จิตมันวิเวก ช่วงที่มันใหม่ๆเริ่มใหม่ๆอย่างเงี้ยอยากให้จิตมันวิเวกอยากให้จิตสงบ สงบไวไปท้าทายไปแล้วตัวตีไปไม่ไปท้าทายไปบุกป่าฝ่าดง ที่มันดงมืดๆดงที่มีเสือได้ยินได้ข่าวว่ามีเสือมีช้างมีผีดังดุอะไรเงี้ยท่านไปฮะไม่ใช่ว่าไปเพื่อที่จะไปท้าทายเขานะไปเพื่อที่จะทำให้จิตใจตัวเองนั้นนะ สงบไวขึ้นสงบเร็วขึ้นเพราะอะไรเพราะคนมันกลัวนะว่าใจมันจะสู้ไหมใจจะไปได้ไหม ใจมันจะฝ่าฟันไปได้ไหมท่านก็ไปฮะสุดท้ายแล้วท่านก็จิตใจสงบเร็วนั่นแหละคือในอดีตมันเป็นอย่างนั้นแต่ทีนี้ถ้าพอมาถึงปัจจุบันเนี่ย เราจะไปหาป่าที่สงบป่าที่ไม่มีผู้คนป่าที่ มีเสือมีช้างมันไม่มีนะครับก็มีแต่สนามชัยท่านเหยียบนะแต่ถ้าช้างพวกนี้คือช้างพวกนี้คือช้างที่มัน ช้างที่คนเคยรบกวนมันที่มันก็ดุนะไปภาวนาไปปฏิบัติให้ได้แล้วช้างเหยียบตายฮะเพราะได้ข่าวบ่อยๆว่าช้างเหยียบพระตายอยู่เรื่อยนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรู้ทางเขาเพราะฉะนั้นเราอย่าไปยุ่งไปวุ่นในวายกับทางของเขาอะทางใครทางมันว่างั้น <laughs> ทางใครทางมันก็ทีนี้ก็คือปฏิบัติอยู่ตามสถานที่ที่มันเหมาะสมสถานที่มันควรนะเช่นเรียกว่าสถานที่มันสัปปายะในห้องเราก็ได้ภาวนาที่บ้านที่อะไรก็ได้ครับขอให้จิตสงบอย่างที่ผมเคยกล่าวไปแล้วว่าคนที่จิตสงบอยู่ที่ไหนก็สงบ บางคนไปเข้าวัดเข้าวาถือศีลทำเป็นถือศีลกินเจ ถือศีลใส่ชุดขาว แต่ว่าพอไปวัดไปวาก็ไป นินทาไปว่าร้ายไปติเตียน ไป อิจฉาริษยา ไปนินทาคนอื่นแทนที่จะไปภาวนารีบไปภาวนาเร่งภาวนาให้จิตสงบก็ไม่ไปอย่างเงี้ยงั้นอยู่บ้านผมว่าดีกว่านะเพราะฉะนั้น คำว่าสัปปายะอยู่ที่ไหนก็ได้ครับถ้าเราสะดวก ยิ่งเราทำงานทำการเนี่ยอยู่ที่ทำงาน เวลาว่างก็ภาวนาสัก5 นาที10 นาทีก็ได้อย่างเงี้ยนะอยู่ที่บ้านก่อนนอน5 นาที10 นาทีหรือก่อนตื่นนอนมาสักตี 4 ตี 5เนี่ยก็ภาวนาสัก20 นาทีแล้วก็ อาบน้ำไปทำงานนี้ก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติหรือว่าการบำเพ็ญเพียรหรือว่าบำเพ็ญตบะที่ว่าเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าเนาะมันก็มีเรื่องเล่าถ้าจิตใจไม่มั่นคงไม่แน่นิ่วไม่แน่ไม่แน่นอนเนี่ยนะบางครั้งมันวอกแวก เหมือนนิทานในอดีตนะมีนิทานเรื่องหนึ่งนะมีฤาษีตนหนึ่งโอ้โหเหาะเหินเดินอากาศได้ เพราะท่านบำเพ็ญภาวนาบำเพ็ญตบะจนถึงแสดงฤทธิ์ได้ว่างั้นเถอะแสดงฤทธิ์อิทธิปาฏิหาริย์ได้เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่วันหนึ่ง ด้วยที่ตัวเองอยู่ในเขาในป่าไม่เคยเห็นผู้หญิงสักทีหนึ่ง ไม่เคยเห็นผู้หญิงเลยว่างั้นเถอะไม่เคยพบผู้คนเพราะอยู่แต่ในป่านะครับวันหนึ่งเหาะ ผ่านมาทางฟากฝั่งแม่น้ำ แต่ปรากฏว่าพอเหลือลงไปที่แม่น้ำนั่นแหละเห็นหญิงสาวกำลังอาบน้ำอยู่แล้วนะจิตมันวอกแวก จิตมันไม่นิ่งฮะจิตเอาคุมอารมณ์ไม่อยู่ตกลงมาเลย <laughs> ตกลงมากลางอากาศนะตกลงมาสู่พื้นดินนะที่นี่ขึ้นไม่ได้เลยครับเพราะว่าอะไรเพราะฤทธิ์มันหมดแล้วเพราะอะไรเพราะจิตตอนนั้นจิตมันหมดจิตมันไม่มีพลังเหมือนเดิม อย่างนี้ครับ เปรียบเหมือนว่าคนเราเนี่ยทำอะไรถ้าจิตไม่นิ่งจิตไม่แน่วแน่เนี่ยทำอะไรบางครั้งมันมีอะไรมาขัดมาขวางนิดๆหน่อยๆก็ทำให้เขวไปนะแต่ถ้าคนเรามีจิตใจที่แน่แน่ว จิตใจที่มั่นคงจิตใจที่มันสงบ อะไรมา ใกล้มาพัดผ่านมันก็ไม่กระทบกระทาน ไม่ไหวติงเหมือนดุจดังภูผาว่างั้นเถอะนะเพราะฉะนั้นเราก็เอาไปคิดไปวิเคราะห์พิจารณานะแยกแยะดูว่า จิตใจเรา นิ่งนิ่งหรือยังแน่วแน่หรือยังมั่นคงดังดุจหินผาหรือยังนะวันเวลาจะทำการอะไรต่างๆแล้วจิตต้องนิ่งครับทำการใหญ่จิตต้องนิ่ง <laughs> ครับสวัสดีครับ